ดีครับ
ครับตอนนี้ก็มาอยู่ในช่อง FARI Channel นะครับเอาละครับเพื่อนๆคลิปนี้เราจะมาทำอะไรกัน
FARI Channel คลิปนี้เราจะมาเข้าป่ากันนะครับคุณผู้ชม
เราจะไปเข้าป่าที่แบบว่าป่าไม่ใช่ป่าธรรมดาเป็นป่าพิเศษนะครับพิเศษยังไงผมอยากให้เพื่อนติดตามนะครับผมยังไม่บอกก่อนอื่นเลยผมฝากเพื่อนๆกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา3คนทำคลิปต่อๆไปนะงั้นเราไปดูกันเลยว่าป่าที่ไม่พิเศษที่ผมบอกเพื่อนๆไปมันจะเป็นยังไงหรือว่ามันจะแบบว่ามีอะไรแปลกตาหรือเปล่า ไปเลยครับไปดู ที่นี่ไหนเนี่ย
เฮ้ยหรือว่าที่นี่มัน
จะเป็นป่าพิเศษที่เราบอก
โอ้ย
อะไรเนี่ย เฮ้ยนั่งไปเลยเนี่ย
แล้วทำไงกันดีอะเนี่ย
โอ้มาแต่ตัวนะ
มันเปื้อนด้วย
เอาละครับเพื่อนๆต่อไปพวกเราจะใช้ชีวิตยังไงหรือว่าจะตายอยู่ในป่านี้ผมอยากให้เพื่อนติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพวกเรา3คนจะใช้ชีวิตอย่างไรไปดูกันเลย เอาละเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้เจอมีดกับขวานนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่พักเราตอนนี้ก็คือ
ไม้ด้วย
เพียมากเข้าไปดูข้างในนะครับว่าเราจะไปหาที่พักกันตรงไหนไปงั้นเพื่อนๆตามมาเลย
ตามเลย
บอกว่า ป่า พวกเราก็ไม่แน่ใจนะว่า เราจะเจอที่พักกันหรือเปล่า เพราะว่าดูจาก ต้นหนาม
ป่านี้มันน่าพิศวงมากเลยนะครับทุกคน
ต้นหนาม
อาจจะมีสิ่งที่อันตรายรอเราอยู่ข้างหน้าก็ได้
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ชอบผมด้วย
เฮ้ยทุกคน
มันมีเก้าอี้ด้วย เราเจอผ้าด้วย โอ้โหสบายรอดแล้วล่ะ
โห
อุ้ยเพื่อนเรา อย่างน้อยเราก็เจอผ้าให้มาปูพื้น ได้มีที่นั่งอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วคน
เพื่อน เพื่อน
ในพื้นที่
เอาเพื่อน อันนี้ก็ได้แบบ
ลอง
โหเดินมาฟุกมาก
เหงื่อแตกเลยครับ
เจอผ้าไม่รู้ว่าเป็นของใครนะ
เหงื่อแตกเยอะมากครับ
แต่เราก็ต้องแบบว่าเอามาใช้ก่อน
อาจจะมีคนที่เคยมาที่นี่นะครับคุณทุกคนเขาอาจจะมาทิ้งไว้แล้วเขาอาจ
เขาอ่ะ ลืมไว้เลย
จะ หนีออกไปได้หรือว่า ออกจากป่านี้ไปแล้วก็ได้
แล้ว รู้สึกหิว
ท้องร้อนเนี่ย
ร้อน นะหิวมากเลย
ที่นี่มีอะไรกินหรือเปล่าวะ
เราแยกย้ายกันไปหาของกินกันดีกว่า
ป่ะ
เพื่อนครับเดี๋ยวตอนนี้พวกเราขอไปหาของกินก่อนนะซึ่งแบบหิวมากยังไม่กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยไปเดี๋ยวไปหาของกินกัน
ไปดูกัน ว่ามันจะมีอะไรกินหรือเปล่า
ไป
แล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็จะไปหาผลไม้กันนะครับเราจะดูว่าที่นี่มันมีผลไม้หรือเปล่า ให้เพื่อนตามมาดูกัน เฮ้ยเพื่อนๆ อุ้ย ส้มโอ อุ้ย เอาดูเลย เพื่อนเราเจอส้มโอย โอ้ยโชคดีจังไปแต่เราไปดู ชิ้นอื่นกัน เพื่อนๆเราเจออีกชิ้นนึงแล้ว อุ้ย กล้วย อุ้ยป่านี่มันวิเศษจริงๆ นี่เพื่อนเราเจอมา2ชิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยว่ามันจะมีอีกไหม อุ้ย เพื่อนๆเห็นอะไรตรงนู้นไหม โอ้ยโชคดีแล้วเราเจอส้ม ว้าว แต่น่าแปลกนะครับว่าส้มมันมาอยู่ในตรงรากไม้ แต่ว่า เพื่อความอยู่รอดของพวกเรา อย่างว่านะครับท่านผู้ชมที่นี่มันคือป่าวิเศษ นะครับ เราน่าจะพอกันพอแล้วนะครับ เราน่าจะอิ่มแล้ววันนี้นะเรากลับที่พักกันเลยดีกว่าเราไม่รู้ว่าพวกนู้นเขาหาอะไรกันได้หรือยัง เอาละครับทุกคน เราก็ได้ถึงที่พักกันแล้ว ไม่รู้ว่าพวกนั้นจะเป็นยังไง ออกไปนานแล้วเหมือนกันนะครับเขายังไม่กลับกันมาเลย สงสัยเดี๋ยวผมต้องออกไปตามพวกเขากันหน่อยละ ผมกลัวพวกเขาหลงงั้นออกไปตามผมปะ
มีครับมีเจออะไรปะเนี่ยแปะ ไม่เห็นมีอะไรเลยว่ะเดินมานานแล้วเนี่ย
เฮ้ยเหนื่อยว่ะ
น้องก็เหนื่อยเหมือนกัน มีเห็นเจอน้ำปะเนี่ย
ไม่เจอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเขียว เฮ้ยน้ำมันอ่ะ
เฮ้ยน่าจะใช่
ใช่ป่ะ เราไปดูกันดีกว่า โอ้ย น้ำอะไรเนี่ยเขียวๆกินได้ปะเนี่ย
อุ้ย
โหกระติกน้ำ
อุ้ย
น้ำแข็งไม่ละลายด้วยนะ โอ้โหสุดยอด
เนี่ยขาพิเศษไงขาพิเศษ
ของใครวะเนี่ย เฮ้ยเรามีข้าว
เฮ้ยข้าว
มาข้าวผัดปูเลย
โอ้โห
โอ้ย ป่ะเราตายแล้ว
ไปเร็วไปกัน
มื้อนี้เราอิ่มแล้วเรากลับไปหา ไอ้นี่ดีกว่าเอาละครับเพื่อนตอนนี้เราเจอข้าวแล้วนะ มื้อนี้เรารอดตายแล้วครับเอาละครับเพื่อนเดี๋ยวเรากลับไปที่แคมป์แล้วไปดูพี่ชายของเราดีกว่าว่ากลับมาหรือยัง ไป
ไปเลย
เอ้าไปไหนอะ
พี่หายไปไหนเนี่ย
พี่ชายไปไหนเนี่ย เอ้ามีผลไม้ตั้งอยู่ด้วยเนี่ย สงสัยว่าพี่เราจะหากลับมาได้แล้ว โหผลไม้น่ากินนะเลย แล้วตัวเขาไปไหนอะ งั้นเอ็งนั่งรอนี่ก่อน
ไปเลย
เข้าไปนั่งรอเฝ้าของด้วยนะเดี๋ยวมีคนมาเอาไป
อืม
ไปไหนวะเนี่ย เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่ครับพี่ชายผมหายไปผมไม่รู้ว่ามันออกไปไหนแต่มันเอาผลไม้มาตั้งไว้แล้วผมคิดว่ามันน่าจะกลับมาแล้วสงสัยมันน่าจะไปตามหาพวกเรามั้งเพราะว่าพวกเราสองคนกับน้องไปโหแบบไปนานมากเอาละครับมันเดี๋ยวเราไปตามหาพี่ชายเลยว่ามันไปไหนกันไป ตามมา มันหายไปไหนของมันวะ เหนื่อย ใครวะน่ะ โอ้ยเพื่อนครับผมเจอผู้หญิง โอ้ย เซ็กซี่ด้วยใส่สายเดี่ยวด้วยเพื่อน ผู้หญิงอะไรอยู่ในป่าวะเนี่ย โอ้ย เอาละเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปทักเขานะจะดูว่าเขาสวยหรือเปล่าไป เพื่อนครับ ผู้หญิง โหดูเซ็กซี่ด้วย ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย โอ้ย
เจอมึงแล้ว
โอ้ยดีใจมากเลย
เฮ้ ย
ดีใจมากเลย โอ้ยไม่
โอ้ไม่เจอตั้งนาน
ทำไมผมไม่นี่ แกมา ดีใจมากเลย
โอเคเอาแล้วน้องอ่ะ
น้องนั่งอยู่นี่ตรงนู้นที่เราตรงนู้นน่ะ
โอ้ย น่าจะหลงป่ามา
ผมกูตามหามันตั้งนานผมไม่กี่วันผมเป็นอย่างนี้แล้วนะ
โอ้ยกูออกมาตั้งนานแล้ว
บ้างั้นเรากลับไปหาน้องกันดีกว่าไม่รู้น้องเป็นไงบ้าง เฮ้ย ฟัง ได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยิน
เสียงอะไรวะ
เป็ดหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ไก่หรือเปล่า
เฮ้ยน่าจะใช่นะไข่หรือเปล่า
ไก่ เฮ้ยถูกแล้วเฮ้ย
มาจากไหนวะฟังดิ
ฟังสิเสียงมาจากไหน
กูอยู่ในป่ามานานเดี๋ยวกูอยู่ในป่ามานานกูรู้ย่องรู้
ดีไหมเสียงอะไร
ได้ยิน
เฮ้ยนี่กูได้ยินใกล้มากเลย
โอ้ยเจอแล้ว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 กูเจอแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ผมเจอไข่
เฮ้ย
ผมเจอไข่ครับ
ไข่แตก
ผมเจอไข่ มีใจใบหนึ่ง มีอยู่ใบหนึ่ง เราเพื่อนทุกคน เราก็เดี๋ยวเรากลับไปหาน้องเรากันดีกว่าครับ
มาไม่รู้น้องเป็นไงบ้าง
แบกไว้ มาทุกคนแต่ ไป
ไม่รู้น้องเป็นไงบ้างเนี่ยออกมาหลายวัน
ฮัลโหล น้องชาย กลับมาแล้ว
เป็นไงบ้าง
ใครอ่ะ
จำไม่ได้หรอกพี่เราไง
นี่พี่เองเห็นไหม
พี่ฟี่ไง
จะตาย
งั้นเดี๋ยวพี่ไปตัดผมก่อนแล้วกันนะ งั้นดูตอนกูตัดผม ทุกคนครับจากที่อยู่ในป่ามานานตอนนี้เราก็ได้กลับมาเจอน้องๆกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดผมมันดีกว่าผมว่ามันกระเซาะกระเซิงมันหมด อ้าว ปีบาร์เบอร์หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยวิมวับเลยดอก ไปเพื่อนเราไปกินอะไรกันดีกว่า
เอาละครับเพื่อนๆมือนี้โหยเราว่าเรารอดแล้วแหละ ดูมีส้ม โอมีกล้วยมีส้มมีแอปเปิ้ลไข่ก็มี
แต่ว่าเสียดายไข่แตกแล้วทุกคนไข่แตก
ไข่แตก แต่
อดกิน
อันที่ limited ก็คือข้าวกล่องเพื่อนๆคิดดูในป่านี้มีข้าวกล่อง
ป่านี้
โอ้โห
มันไม่ธรรมดาแค่ไหน
เพื่อนๆคนไหนอยากมานะครับผมแนะนำเลยว่าต้องมาป่านี้แต่ผมไม่บอกแต่ผมขึ้น
พิเศษมาก
location ไว้
ๆคือ location ป่าไว้อยู่ไหน
ชื่อป่าก็ตรงนี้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 ชื่อป่าตรงนี้ ป่าอยู่ตรงนี้ชื่อป่าเอาละครับนั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยนะไป เอาน้ำเฮ้ยน้ำมาแล้วนะ โอ้คล้ายๆน้ำเขียวนะ ใช่ปะ ไม่น่าใช่นะแต่คล้ายๆเฉย
อร่อยมาก
เอาติกมาหิวตอนนี้หิวน้ำมาก
อืม
ต้องขอบอกอีกทีนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาป่านี้เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้นะครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนคนไหนที่อยากมาก็บอกผมได้เลยเดี๋ยวผมจะ พามาเอง
ว่าเดี๋ยวผมเป็นไกด์ให้ก็ได้รู้ ผมอยู่ในป่านี้นาน
มากเลย
เฮ้ย ทำไม มันคุ้นๆว่ะตรงเนี้ย
คนอ่ะ
มันเราเคยเจอเคยเห็นที่ไหนปะเคยผ่านมาบ้างอะไรประมาณนี้
ใช่
โอ้ โห คุ้นๆว่ะ เฮ้ยวิกนี่ใส่ทำไมถอดได้แล้วโหใส่อยู่นั่นแหละวิกอะติดใจเลยดิมึงอะ
เอาละครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ
เอาเพื่อนๆ ทำเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนคนไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าว่าพวกเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีก ไปดูกันเลยคลิปหน้า
เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ข้างล่างด้วยนะครับ
บอกไปแล้วล่ะเมื่อกี้
บอกแล้วเหรออ๋อโอเคงั้น
งั้นพวกเราขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเลยตอนนี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
กับ ช่อง
กับช่อง FARI Channel
มา
เย่แล้วกู ไปไปไป ไป ไปแล้ว อันนี้เราไม่ได้ fake กันเลยนะครับเราไม่ได้ fake คือไม่ได้ fake นะครับเราไม่ได้ คือเราเข้าไปเดินเจอจริงจะบอกว่า <laughs> กีวีก็มาในป่า แล้วป่าเราพิเศษป่าเราไม่ธรรมดากล้วยมันมีกล้วย